สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายบัวบานนะฮะ <coughs> ขออภัยครับ มาดูน้องชื่อเล่นน้ำนะฮะ ไอ้บัว มาเล่นคนเดียวแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ย หาคนเล่นด้วยโอ้เสียงแจ๋วเลย โอ้โห เสียงแจ๋วเลย แน่แน่สไตล์เดิมครับพี่น้อง <laughs> สีฮักอีกเลย สไตล์เดิมเลย เออขั้นเขียวขั้นเขียวล้างก่อน ล้างขนายก่อน เออ เอาละครับร้องแล้วครับ ท้องก็ใหญ่ๆ ดูครับโอ้โห มวนมวน ผ่อนคลายครับ วันนี้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไม่กี่ดินแล้ว
มวน มีแห้ง ปิ้ว เอาเห็นยังเอา
เดี๋ยว ยาก แน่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 
ไปยัง โซ่ข้าเจ้าวะ มันไม่มีตัวบิดวะ
อะไรครับ
ตัวไหนแม่โซ่ผู้ใด
วอโซ่
โซ่เขานะครับอันนี้โซ่เรา
ลงมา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 
ดูดูดูสาวชื่นจอมลีลา
มาเชิญมา มา
สาวชื่นจอมลีลาครับ
มาเออมา มาเร็วมาเร็วมา เออ เออ
อุ้ยอุ้ย เออ
ลงเร็วเร็วเร็ว เร็ว
ไอ้บัวไล่หมา
เออเร็ว
เออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสนุกสนาน อ่าอ่า
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ย
ตักน้ำแล้วตักตักเอา ตักเร็ว ตักเร็วตัก ตักน้ำเร็ว ตักเอา
<laughs>
หัว เลย นอนลงนอนลง
เออ ไอ้เหี้ย ถอดโซ่กับเป็นด้วย ถอยถอย
เอ้ย เอ้ยนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงเร็วนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงนอนลงเร็วเร็ว เอ้ย เอ้ย นอนลง นอนลง
นักเลงอะนักเลง
นอนลง เออนอนลง
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
แม่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไปยัง
ก่อน
ให้เหลือผู้เดียวคนนี้ก่อน หันมาเอ้า
หาย
เอ้าหายคนหายไปทางไหนวะ เอ้างงงง
ไงวะ
เอองงงง งงแล้วพี่น้อง งงแล้วเอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยตื่นเลยฮะนี่ตื่น
หาคน
ตื่นซ้ำ
หาคน
หาคนมาพอเอา เอา โอ้ยสีก็มีนะสูเอาหาคนมาพอ
โอ้ยดอก เออ
เออเอาคนหายไปใส่วะ
เออ สุ่มหนึ่งเด้อ สุ่มหนึ่ง
หาคนมาพอ พี่น้องหาย
ถ้าข่อยเล่นน้ำแน่เร็วๆเออกระดิกคือไก่เทโน่
กระดิก กระดิกอีหยัง
กระดิกคือไก่เลย
กระดิกว่าจะจักชั่วโมงกันวะ
สองนิ้วเว้ย
สองชั่วโมงกันไหม กระดิกสองนิ้วนะครับเมื่อกี้สองชั่วโมงอยากดำเออจะเอากลับบ้านได้
โอ้งอนแล้ววะนั่น
ไหนงอนแล้ว จะจะไปหา
มันเล่นบ่ได้แล้วมีหลักเดียว มันมีอีกหลักนึงอย่างมาปั้นกัน มีอีกหลักนึงนี่ มันมีอีกหลักนึงเห็นบ่นี่แต่มัน ฮะ มันพัน มันพันกัน
ผู้ใดมากครับนี่
ไปนอนสองคน โอ้ยถูกหางมันไหม
มักบ่ชื่น หาชื่น มักบ่อีหละ
ช่วยกันจับเด้อ ช่วยกันจับเด้อ
ฮะ เป็นยัง
อย่างโน้นเขาขี่คอเล่นน้ำได้เฉย
อันนั้นก็สร้างไงแล้ว
คอตีลังกาเลย
เอ้า สร้างเราบ่ชื่น ดูท้องครับใหญ่มากนะฮะ
เออเฮ้ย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 
เหนื่อยแล้ว
เฮ้ยชื่น โอ้ยเขาหอดใส่วะ ฮะ ใส่ อุ้ย ไม่คือของผมวะ
ชื่นใจนิ่งมากเลยครับ นี่มีแต่ป่าอ้อยอย่างเงี้ย กลับบ้านไป ฮะ อยากกลับแล้วบ่ บึ้งบึ้งหมอนั่น บึ้งหมูอ้วนนั่น <laughs> หมูอ้วนเฮ็ดจังนะอ้วน อ้วนเอ้ยอ้วน อ้วนเอ้ย เห็นแต่ง่าเลยพี่น้องอ้วนเข้ากระได อืม หาแล้วกินละ เขากลัวว่าเขาจะได้อยู่คนเดียวนะครับ เขายังไม่ชินไง ได้ยินเสียง น่าจะเป็นลำพูนนะครับ ลำพูนร้อง เออดูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอ้วนทำอะไร อ้วนเล่นละ โอ้อ้วนสวยมากเลย ดูไอ้ชื่นก่อน ไปชื่นไปนะอ้วนลงน้ำแล้วนะ เห็นไหมนะ โอ้โหนักเลงอ้วน นอนนอนครับ นักเลงอ้วนนอนเล่นน้ำแล้ว ถ้าผูกใกล้กันนะเล่นเล่นสนุกกว่านี้นะครับแต่ว่า มันไม่มีหลักที่ จะผูกใกล้กันแต่มาทำหลักดีกว่า มาทำหลักไป ไว้ตรงนี้ดีกว่าครับใส่ตอหม้อไว้ตอนหนึ่งจะให้ช้างเล่นใกล้กัน เอาละครับลงแล้วฮะ เห็นบัวบานลงก็ลงตามบัวบาน นะ เออ เสียงดีดีเสียงน่ารักนะครับ เออ ถ้าปล่อยแบบไม่ไม่ผูกโซ่เนี่ยจะไปตามที่ไหนวะเนี่ย จะไปตามจับที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เอาเฮ้ยเอา อยากกลับบ้านแล้วไปดูไอ้บัวต่อดีกว่า เอา เล่นโซ่แล้ว โอเคครับผมไม่ลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจนะครับ โอ้เตะขี้ลอยเลย โอ้ย